สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี จากแดนมังกรหรือว่าแดนแผ่นดินใหญ่ SANY SY สองร้อยสี่ เป็นงานขุดโคกหนองนาครับ โอ้ตรงนี้วิวนี่สวยมากครับ พี่น้องมองดูท้องฟ้าว่า แจ่มขนาดไหน เป็นงาน ขุดนะครับขุดโคกหนองนาแล้วก็ปรับเนื้อที่ให้มันเรียบพี่น้องดูครับ ดูท้องฟ้าวิวสวยมากฝนจะมาแล้วนี่ครับ เป็นรูปทรง สวยงามครับ แต่ว่าบรรยากาศ ช่วงนี้ฝนจะเข้าหรือว่าพายุเข้าเยอะครับ แถวแถวภาคอีสาน SANY SY สองร้อยสี่ รถขุดขนาดยี่สิบตันแต่ว่ามีความคล่องตัวสูง ค่าตัวไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิด ช่วงโปรนี่สามล้านมีทอนพี่น้อง ปัจจุบันก็ น่าจะอยู่ประมาณสามล้าน เก้าหมื่นนะเงินสด อ่ะรูปไลท์ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรสำหรับ bucket นะครับห้าฟัน หลอดไฟ แอล อี ดี สว่างจัดจ้าน ไม่แน่ใจว่าจะรีวิวได้กี่นาทีพี่น้องพายุเข้า ฝน ตกครับฝั่งนู้นดูครับ ตกแล้วครับฝั่งนู้นนะครับ โอ้อากาศดีมากบรรยากาศนี่ ไม่อยากจะเว้าพี่น้อง SANY SY สองร้อยสี่ ไอ้หนุ่มตีจากแดนแผ่นดินใหญ่ ใช้เครื่องยนต์มิตซูบิชิครับ Made in Japan ซี เอ็ม ห้าสิบ สี่สูบเทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำรีดมาได้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดตัว วัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที boom arm เชื่อมนอกเชื่อมในครับเสริมด้วยแผ่นเหล็กและก็สามแฉกกระบอกไฮดรอลิกสี่ตัวนั้นสีดำ ใบแท็กแปดสิบเซนครับ roller เจ็ดตัว carrier สองตัวใช้เครื่อง Made in Japan นะครับ ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี ตะแกรงหน้ากันกระจกแตก อ่ะ ลูบลูบไล่ๆเพื่อให้ออกมาสวยงามครับ เดี๋ยวดูผลงานอีกครั้งหนึ่งนี่ครับ โอ้ นี่น้ำ น้ำฝนแล้วก็น้ำออกใต้ดินด้วย อย่างนี้ต้องบดอัดแล้วก็เสริมอีกครับ เครื่องยนต์เจแปนนะครับปั๊มเจแปนตัวเดินเจแปนตัวเดินคายาบ้านะครับ คายาบ้า แรงอยู่แล้วครับ ข้างในจอทัชสกรีน แล้วก็ เครื่องเสียงวิทยุ ยู เอส บี ที่ชาร์จมือถือ เดี๋ยวจะโชว์สเต็ปหรือเปล่าวันนี้ ถ้าฝนตกก็ตัวใครตัวมันเลยพี่น้องเลย ดินเหนียวนี่เออ เดินจะไม่ได้นะ ปัจจุบัน SANY ก็ มีตั้งสองร้อยสี่ แล้วก็ สองหนึ่งห้านะครับ Super เอ ซี อี ร้อยสามห้า ก็มี เล็กใหญ่มีหมดครับ เป็นรถขุดที่ ค่าตัวไม่แรง ต้นทุนไม่แพงครับ ส่วนการทำงานก็ ที่จริงการซื้อรถขุด เราก็ต้องดูว่าเรามีงานไหมนะพี่น้อง สายแข็งไหม <laughs> ถ้าสายแข็งก็จัดไป หมายความว่าการหางานนี่ถือว่าสำคัญนะครับ มีนายหน้า เยอะ หรือว่ามีเพื่อนฝูงเยอะนะครับ อืม ก็จะมีงานเข้ามา ทำยังไงถึงจะมีงาน การซื้อรถขุดหรือว่าการเล่นรถขุดก็ต้องดูว่าในอำเภอเราเนาะมีอยู่กี่รถขุดนะครับพี่น้อง ถ้าเขามีสองร้อยเยอะเราก็ออกเจ็ดสิบ หรือว่าร้อยยี่ร้อยสามนะครับถ้าเขามีร้อยยี่ร้อยสามเจ็ดสิบหรือว่าสองร้อยสองหนึ่งห้าเยอะ เราก็ออกเล็กๆสามห้านะครับสามห้าสี่สิบนะ รถเล็กๆก็ งานเยอะเหมือนกันนะครับงานเยอะเหมือนกัน ต้องดูด้วย ถ้าเขามีงาน งานเล็กเขาโยนให้รถเล็กนะครับเรามีงานใหญ่เราก็โยนให้รถใหญ่ช่วยกันอ่ะ นะครับ นี่ก็คือเหตุผลอีกประการหนึ่ง แต่ส่วนรถขุด ใหญ่ๆอย่างนี้ครับ ก็ต้องก็ต้องเล่นงานใหญ่ นะครับ ถ้ารถเล็กเราก็งานเล็ก ไม่ว่าจะขุด เสาปลูกบ้านหรือว่าขุด วางท่อประปานะครับ ก็ใช้รถเล็กไป โอ้บรรยากาศ ไม่เกินสิบนาทีพี่น้องผมต้องหนีแน่ ดูก้อนเมฆมาตึ๊บเลย แม่เสียงครางของ เค สาม วี มีบ้างครับธรรมดา ส่วน SANY ก็ จริงก็ SANY ก็เข้ามาเมืองไทยหลายปีครับ ปัจจุบันก็ถือว่าไปไหนมาไหนก็เห็นรถขุดค่ายนี่ครับ เยอะ เฉลี่ยแล้วมีทุกอำเภอในประเทศไทยครับ ส่วนโรงงานหรือว่า ที่ผลิตฐาน ฐานการผลิตก็อยู่แดนแผ่นดินใหญ่นะครับ ปัจจุบันการซื้อรถขุดก็ต้อง ดาวประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกค่ายนะครับ แล้วก็มีโปรมีการ พี เอ็ม ดูแลหลังการขาย รถขุดระดับสองร้อยอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดพันถึง หนึ่งหมื่น ชั่วโมงครับแล้วแต่โปรแต่ละค่าย ส่วนการประกันอะไหล่ชิ้นส่วนก็มีครับนะมีทุกค่ายเหมือนกัน โอ้นี่เปลี่ยนฟันมาใหม่แล้วตัวนี้ เปลี่ยนฟันปีศาจมาแล้วครับ เออ ไม่ตึ๊บเลยพี่น้องเอ้ย ทำจังใดทำยังไง อ่ะบุกต่อครับ ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ทำยังไงมีเงินดาวแต่ว่า ออกรถไม่ได้นะครับ สินเชื่อไม่ผ่านหรือว่าไฟแนนซ์ไม่ผ่านเพราะว่า ไฟแนนซ์จะต้อง ตรวจสอบนะครับ คนที่ซื้อนี่ ต้องไม่มีบัญชีดำหนึ่งต้องไม่มีบัญชีดำ สองต้อง อ่าถ้าเป็นรูปแบบ บริษัทหจก.อาจจะมีใบงานนะครับ มีใบเสนองานมาว่ามีรับงาน งานขุดลอกหรือว่างานอะไรสักอย่างก็ได้ที่มี มูลค่านะครับมูลค่าของเงิน ที่สำคัญก็ต้องเดินบัญชีนะพี่น้องต้องเดินบัญชีเดิน statement เงินเข้าออกธนาคาร สถาบันการเงินไม่ต่ำกว่าสองไตรมาสหรือว่าหกเดือนนะครับ อ่า นั่นคือเดิน รถใหญ่ก็ต้องเดินหนักแล้วครับนะ เดินหนักหมายถึงว่าท่านมีรายได้ อ่าทาง ไฟแนนซ์บริษัท ที่จะรถขุดนะทุกค่ายพี่น้องเขาจะ ให้เงินดาวมันไม่มีปัญหาครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ใครก็ดาวได้ ปัญหามันขึ้นอยู่ว่า งวดครับนะงวดแต่ละเดือน หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น คุณจะต้องมี อ่าเขาเรียกว่า อ่ ศักยภาพนะครับ ในการส่งงวดได้ไหมไฟแนนซ์จะตรวจสอบว่าคุณมี หนี้สินเท่าไหร่นะครับคุณมีการส่งหรือว่าส่งบ้านส่งรถส่งลูกไหม มีรายได้เท่าไหร่เดือนหนึ่งครับคำนวณออกมาเหมือนกัน นะครับแต่ว่าถ้าคุณมีรถเก่าหรือว่าทำอาชีพในที่มีรายได้ อ่าไม่ต่ำเดือนละ อ่า อาจจะเดือนละแสนนะครับเดือนละห้าหมื่นถึงแสนสองแสนนะครับมีเงินเข้าอ่าสมมติว่ามีมีเงินหมุนเงินเข้าออกเข้าออกอ่า ก็ถือว่า อาจจะผ่านนะครับผ่านแต่ว่าถ้าไม่มีเลย แต่ว่ามีเงินดาวเฉยๆก็อาจจะไม่ผ่านนะครับนะ นะครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังส่วนได้รถมาแล้วนะครับได้รถมาแล้วเราก็ต้อง อ่าเขียนเช็คให้เขานะครับเช็ค ทำไมรถขุดไม่ ไม่ส่งงวดเหมือนรถเครื่องหรือว่าส่งตามเคาน์เตอร์เซอร์วิสไม่มีนะครับ เพราะรถขุดราคา ล้าน up นะเป็นล้านสองล้านสามล้านเข้าไฟแนนซ์ นั้นรถรถปัจจุบันจะมี จี พี เอส นะครับหรือว่ามีระบบ จี พี เอส ดาวเทียมติดตามว่ารถอยู่ที่ไหน นะครับ ทางบริษัทหรือทางค่ายเขาจะดูว่ารถอยู่ที่ไหนนะครับนะรู้เลยดูที่ ดูที่คอมพิวเตอร์ดูที่โน้ตบุ๊กที่ เอ่อที่ศูนย์ใหญ่ครับรู้เลยว่า SANY คันนี้ทำงานอยู่ที่ไหนครับนะ งั้นก็ เขียนเช็คนะครับต้องเป็นเช็ค เช็คก็คือเราเราเปิดกระแสรายวันนะครับเปิดบัญชีกระแสรายวันแล้วก็ซื้อเช็คมาก็เขียนให้เขา สมมุติว่าคันนี้ส่งเดือนละหกหมื่น สี่สิบแปดเดือนก็ต้องเขียนสี่สิบแปดใบแล้วครับนะ ทุกวันที่หนึ่ง หนึ่งมกราหนึ่งกุมภาหนึ่งมกราถึงหนึ่งธันวานะครับ หกห้าอ่าแล้วก็หกหกหกเจ็ดหกแปด เขียนสี่สิบแปดใบครับสี่ปี แล้วเราก็อัดเงินเข้าไปในกระแสรายวันอย่างเดียวพี่น้องไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าทาง เซลล์ก็จะเก็บเช็คไปให้ บัญชีใหญ่ครับนะ เขาก็จะมีคนไปเบิก เช็คไปเบิกทุกวันที่หนึ่งแต่ต้องไปเบิกเอาครับเราก็อัดเงินเข้า อ่า เดือนละหกหมื่นหกหมื่น แต่ว่าถ้าไปเบิกแล้วไม่มีครับไม่มีเงินในธนาคารเช็คนั่นก็อาจจะเด้งครับนะ <laughs> นั่นก็นั่นคือปัญหานะครับมีกันทั่วไป ฟ้องร้องกันวุ่นวายเหมือนกันนะครับ ก็บางท่านเอาไปก็ประสบความสำเร็จนะครับเอาไปทำมาหากินบางท่านก็อาจจะ ล้มลุกคลุกคลานเหมือนกันนะ แต่ว่า คนเรา ไม่เหมือนกันนะ แข่งกันได้แต่ว่าบางทีแข่งดวงแข่งวาสนาก็ยากเหมือนกันนะครับ แต่เช็คเด้งจริงๆเช็คเด้งมันก็คุยกันได้ครับนะประมาณเก้าสิบวันเนี่ย จริงถ้าเราไม่มีงวดเนี่ยเราบอกโทรบอกเลยว่าจะ เดี๋ยวผมโอนให้ครับขอขอขอเลื่อนนะขอเลื่อนเป็นสองเดือนอะไรก็ว่าไปครับนะ อ่า หรือว่าขอวันโน้นวันนี้เพราะว่าบางทีคนเราก็ช็อตช็อตได้ครับ ว่างวดรถขนาด ยี่สิบตันขึ้นนี่ไม่ต่ำกว่าวันละสองพันแล้วครับนะ ถ้าเรามีงานก็ไม่กลัว แต่บางงานก็เบิกเงินยากอีกนะครับขาดทุนอีกเชื้อเพลิงแพงโอ้ปัจจัยเยอะเหมือนกัน อย่างนั้นต้องบริหารจัดการดีๆครับถ้าคุณไม่ถนัดนะครับ ลืมใจไม่รักก็ ต้องคิดนะพี่น้องต้องคิดนะครับคิดหนักเหมือนกัน ก็ลงทุนเป็นล้านนะครับแต่ว่าถ้าข้าวเหนียวส้มตำลงทุน สามสี่หมื่นหรือแสนเดียวจบครับนะก๋วยเตี๋ยวก็สามสี่หมื่น หรือแสนหนึ่งก็ ขายได้นะครับลงทุนได้แต่สำหรับรถขุดนั้นเยอะครับ ซื้อรถขุดต้องมีเทรลเลอร์อีกเทรลเลอร์ก็สี่ห้าแสนหรือเป็นล้านเลยครับถ้าสวยๆอ่ะ ฮู้ว่าวไปว่าวมาสี่สิบห้านาทีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเบื่อกัน จบด้วย SANY SY สองร้อย C ครับดูการทำงานขุดโคกหนองนา โอ้ยนี่นะเป็นเกาะครับพี่น้องขุดเป็นเกาะนะ นี่ครับเป็นเกาะ ก็ ฝีมือไม่เลวครับสำหรับ น้องนัทอ่ะ สนใจ SANY ก็ดูแลโดย SANY ไทยยนต์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยครับหรือว่าเข้าไปดู YouTube ชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ให้ทั้งสาระให้ทั้งความฮาแล้วก็ ให้ทั้ง ข้อคิดนะครับอ้าว ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ